สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car อยู่ในช่วงรถบ้านฝากขายนะครับผม วันนี้นะครับมีรถที่ราคาถูกถูกกว่าทอง หนึ่ง บาท ถูกกว่า iPhone ถูกกว่าจักรยาน ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ สอง ถูกกว่าซากรถบางคันนะครับผม คันนี้นะครับผม All New NISSAN SUNNY Super Saloon นะครับผม ราคาถูกๆ เบาๆ ถูกกว่าทอง หนึ่ง บาท แต่ถามว่าทำไม เอฟ ซี นำมาขายให้นะครับผม เขาบอกว่าจอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้นะครับ อยากจะเอาไปแบ่งปันคนที่อยากได้รถยนต์ไปใช้งานนะครับผม ราคาโคตรถูกขับขี่โอเคนะครับ เห็นสภาพแบบนี้แต่ขับขี่โอเค แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างโอเคนะครับผม เอาไปใช้กันแดดกันฝน เอาไปใช้งานนะครับผม จ่ายตลาดให้แม่บ้านไปซื้อข้าวซื้อแกง ก็ยังดีกว่าการปั่นจักรยานการกับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ อย่าคาดหวังเยอะสำหรับรถราคาประมาณนี้ อย่าคาดหวังเยอะสำหรับรถราคาประมาณนี้ มันขับขี่พาคุณไปถึงที่หมายไม่กินข้าวลิงไม่ดับกลางทาง ก็บุญท่วมหัวแล้วนะครับผม นี่นะฮะเหล็กนั้นหนานะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับผมรถไม่ได้ทำอะไรใด ๆ ให้ทั้งสิ้น เพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่น และรับประกันอย่างเดียวเพียงแต่การโอนขายให้ตามสภาพนะครับ สีสันนะครับก็มีแดดเลียมีริ้วรอยตามที่ท่านได้เห็นเลยนะครับผมภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสภาพหนังมีรอยแตกลายงาตามการใช้งานเบาะคนขับมีรอยขาดบ้างนะครับผมคันนี้นะครับ ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม เอ บี เอส ครบๆนะครับผมนี่นะฮะปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผมพับก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับออปชั่นแบบขนาดนี้นะครับถูกกว่า iPhone อีกนะครับผมราคาแบบนี้ไม่ต้องคาดหวังเยอะนะครับแค่เอาไปขับขี่ใครที่ไม่ซีเรียสนะครับผมใครที่ไม่ซีเรียสนะฮะเอาไปขับขี่ใช้งานกันได้เลย และก็อย่ามาขอผ่อนนะครับลดราคาขนาดนี้นะครับพี่โคตรถูกนะครับพี่ครับ ถูกที่สุดแล้วนะครับผมนี่นะฮะด้านหลังก็กว้างขวางนั่งก็สบาย ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนให้คนแก่ขับขี่หัดขับหัดขี่ขับขี่ไปทำบุญนะครับผมสบายๆนะครับผมรถใช้งานได้ดีนะครับ เห็นสภาพมันเหมือนจะไม่ใช้นะครับ หรือใครอยากจะเอาไปสะสมเอาไปปลูกสะระแหน่เอาไปตัดซากทิ้ง หรือจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณครับที่ไม่ถูกที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับผมนี่นะฮะ <coughs> ราคาโคตรถูกนะครับผมนี่นะฮะโคตรถูกถูกกว่าทองหนึ่งบาทแน่นอนนะครับผมทองสี่หมื่นกว่าบาทนะครับผมแต่รถถูกกว่านั้นแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะบอดี้นะครับค่อนข้างสวยนะครับผมไม่มีชนหนักตัดต่อมีความจมน้ำแน่นอนนะฮะนี่นะฮะใช้น้ำมันอย่างเดียวแล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเกียร์ก็ไม่ต้องรอล้อนะครับผมสามารถสตาร์ทปุ๊บไปได้เลยนะครับเกียร์เปลี่ยน smooth นุ่มทุกเกียร์นะครับเครื่องก็เดินดีนิ่งเรียบดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะฮะผมก็ไม่รู้จะสาธยายอะไรครับ เอฟ ซี เขามาฝากขาย ใครที่งบน้อยๆ อยากได้รถยนต์ใช้งาน ก็คันนี้แหละครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปดูรูปลักษณ์นะครับ รถราคาแค่นี้ถูกกว่าทองบาทเดียวนี่ คุณอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะ อย่างที่ผมบอกขี่ได้ก็บุญท่วมหัวแล้วครับผม เอกสารมีพร้อมโอนนะครับ ภาษีปี หกเจ็ด นะครับผม เอกสารพร้อมโอนภาษีปี หกเจ็ด เครื่องก็แบบนี้เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับผม เป็นเครื่องหัวฉีดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ พวงมาลัย power นะครับผม นี่นะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม สามารถขับขี่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับผม เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ไม่น่าเชื่อว่าแดดแรงขนาดนี้ แต่แอร์มันสู้แดดจริงๆ แอร์ยังเย็นฉ่ำนะครับผม ไมล์คันนี้วิ่งมา สามแสนสองหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี สองพัน นะครับ New All New Sunny ปี สองพัน ขับขี่เกียร์เปลี่ยน smooth ดีนะครับ โดยรวมผมถือว่า ก็ดีกว่าเดินดีกว่าการขับขี่จักรยานแน่นอนนะครับ ไม่คาดหวังเยอะได้รถไปใช้งานกันแน่นอน ไม่มีผ่อนนะครับ ราคานี้ถูกแล้วนะครับ แล้วก็วอนวอน เอฟ ซี หรือวอนนี่คนที่เข้าใจนะครับผม คุณต้องดูด้วยนะครับว่ารถกับราคามันสอดคล้องกันนะครับผม รถกับราคามันสอดคล้องกัน อย่าไปคาดหวังอะไรมันเยอะนะครับผม แค่มันขับขี่พาคุณไปถึงจุดหมายปลายทางได้ก็โอเคแล้ว ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงคันนี้ขออนุญาตไม่ส่งนะครับ อยากจะให้มาดูเอง หรือถ้าส่งมีค่าส่งนะครับ กรุงเทพปริมณฑลก็มีค่าส่ง คิดค่าส่งตามจริงนะครับผม ต่างจังหวัดก็คิดค่าส่งตามจริงนะครับ ไม่มีส่งฟรีนะฮะ เอฟ ซี ฝากขายผมไม่ได้อยากเอามาขายนะครับ แต่เห็นพี่ๆหลายคนงบน้อยๆอยากได้รถราคา สองสามสี่หมื่นบาทอย่างเงี้ย ผมก็จัดให้นะครับผม นี่นะฮะจัดไปนะครับผม เอาไปเลยนะครับ เบาๆนะครับ บอกราคาเลยดีกว่าครับ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาท สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามบาท ถูกกว่าทองบาทเดียวอย่างที่ผมบอกนะครับผม นี่นะฮะ มีเงิน สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท ไปซื้อทองยังไม่ได้ แต่คันนี้ได้รถเป็นคันเลยนะครับ ไปกันได้ทั้งหลายคนนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ จัดไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย เห็นคลิปแล้วถูกใจ ถ้าชอบถูกใจรีบจับรีบจองโอนมัดจำได้เลย แล้วคุณจะได้เป็นเจ้าของ อย่าช้าแล้วอย่าบอกว่าคลิปเพิ่งจะลงแล้วทำไมรีบขาย เอฟ ซี เรามีเยอะนะครับ คนที่ชอบก็มีเยอะนะครับ อย่าว่ากันนะครับ ขอขายคนที่พร้อมก่อนเท่านั้น ปรึกษาเมียให้เรียบร้อยแล้วค่อยโทรหากันนะครับผม ขอบคุณมากครับผม